นี่คือทุงทุงทุงซาฮุรุน และนี่คือตะตุงตวง มาวันหนึ่ง ทุงทุงทุงซาฮุรุนวิ่งไล่ตะตุงตวง ตะตุงตวงก็วิ่งหนีทุงทุงทุงซาฮุนแบบสับตีนแตก เรื่องมันเป็นแบบนี้เพราะว่า เมื่อกี้ตะตุงตวงไปแซวทุงทุงทุงซาฮุรุนว่าหน้าเหมือนวูเทกวูเทกวูเทก ทุงทุงทุงซาฮุรุนไม่พอใจที่ตนเป็นฆาตกรถูกเปรียบเทียบกับพรีเซนเตอร์สีไม้ทาบ้าน ก็เลยไล่หวดตะตุงตวงแบบที่เราได้เห็นกัน ตัดกลับมาปัจจุบัน ตะตุงตวงวิ่งเข้าไปหลบหลังบ้านสีเขียว พร้อมกับหวังว่าทุงทุงทุงซาฮุรุนจะหาไม่เจอ ส่วนทุงทุงทุงด้วยความที่เขาเป็นฆาตกรมือโปร เขาสะกดรอยตามตะตุงตวงได้อย่างง่ายดาย และแล้วทุงทุงทุงซาฮุรุนก็ได้มาเจอตะตุงตวง ทุงทุงทุงซาฮุรุนบอกกับตะตุงตวงว่าแกไม่รอดแน่คนตะตุงตวง และพร้อมที่จะจัดการตะตุงตวง จากนั้นตะตุงตวงก็ได้บอกทุงทุงทุงซาฮุรุนว่า อย่าทำฉันเลย เดี๋ยวฉันพาไปดูทราเรโรทารารา ด้วยความที่ทุงทุงทุงซาฮุรุนก็อยากดูทาราเรโรทารารา ก็เลยเคลิ้มไปหน่อย เลยทำให้ตะตุงตวงมีโอกาสวิ่งหนีทุงทุงทุงซาฮุรุน ตะตุงตวงก็ได้วิ่งเข้ามาหลบหลังบ้านอีกหลัง แต่ทันใดนั้นก็มีชายแปลกหน้าปรากฏตัวขึ้น ใช่แล้วเขาคือสตีฟ ตะตุงตวงไม่รอช้าขอความช่วยเหลือจากสตีฟ สตีฟก็ได้บอกว่า I am ทุงทุงทุงซาฮุรุน Aku baru mani tak tung tuang atak tung tuang dampi masi aki yukang tak tung tuang atak tung tuang.